บทของทรอตกองทัพมัมมี่ของข้าชนะได้แม้แต่สวรรค์ เป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนอบอ้าว คงไม่มีใครกล้ามาปล้นข้ากลางทะเลทรายแบบนี้หรอกนะ แม้โชคดีจริงๆเลยที่ข้ามี auto resurrection ตัวเอง ไอ้โง่ที่ไหนกล้ามาโจมตีขบวนทัพมัมมี่ของข้ากันนะ ว้าว เจ้ารอดจากระเบิดของข้าได้ไงเนี่ย เจ้าโจรชั้นต่ำเอ้ย ไม่รู้ตัวเลยสินะว่าเจ้ากำลังปล้นผู้ใดอยู่ เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับคนที่สำคัญยิ่งกว่าสำคัญยิ่งกว่ายิ่งใหญ่ VIP ที่สุดใน3โลก ข้าผู้นี้ที่ดังเกินหน้าเกินตาดาราฉลาดอัจฉริยะและรวยยิ่งกว่าเศรษฐีเบียร์ ฮะ แกหมายถึงใครแกน่ะเหรอ ข้าดูไม่เห็นว่าแกจะดูยิ่งใหญ่ตรงไหนเลยอะเสียใจด้วยนะ ตอนนี้แกเหลือตัวคนเดียวแล้ว ดูซิว่าจะ VIP ได้สักแค่ไหนเชียว เข้ามาเลยไอ้โจรโง่เอ้ย ข้าจะสอนที่ต่ำที่สูงให้แกเอง อะไรกันเจ้าโง่นี่ระเบิดตัวเองตายเลยอย่างนั้นเหรอ ว่าไงล่ะ ทีนี้ข้ายังตัวคนเดียวอีกไหม อะไรฟะเนี่ย แกเรียกไอ้พวกนี้ออกมาได้กี่ตัวกันเนี่ย ไอ้แกเป็นใครกันแน่ ข้าคือทรอตเจ้าผู้ปกครองดินแดนทะเลทรายมาตั้งแต่โบราณ ตอนนี้ข้ากำลังจะไปเอาบัลลังก์ซาตานที่ควรเป็นของข้าคืนมา พลังเวทของข้านะมีไม่สิ้นสุด ฉะนั้นเจ้าจงยอมแพ้เสียเถอะ โธ่ระเบิดข้าก็แพงซะด้วยสิ สู้ไปก็ไม่คุ้มเลยจริงๆ ได้ข้าขอยอมแพ้แล้วกัน ขอโทษที่ปล้นเจ้านะ คิดมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ งั้นข้าก็จะต้องขอลงโทษเจ้าให้สาสมล่ะนะ รู้แล้วข้าเอาเจ้าไปทำเป็นมัมมี่เป็นส้วมใหม่ของข้าดีกว่า เย้ยข้าขอโทษ ข้าจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่เอาอันนั้นได้ไหมอ่ะ ขอร้องล่ะ กูชอบทรอตว่าทรอตมึงฮาใช้ได้เหมือนกันนะ บทที่2ของทอต
โต้วาทีสำหรับผู้เข้าแข่งขัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอภิปรายเลือกตั้งปีศาจ มาดูกันว่าใครจะเป็นปีศาจที่ถูกใจคุณ และอาจจะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของคุณ ผู้เข้าร่วมอภิปรายในวันนี้ได้แก่ ผู้ปกครองอาณาจักรทะเลทรายทรอต
ถ้าเจ้าไม่ปรบมือให้ข้าแล้วก็ระวังเหล่ามัมมี่แถวนั้นให้ดีล่ะ
เฟ่จอมเวทคนโปรดของพวกเราผู้ที่แทบจะไม่เคยออกจากห้องสมุดเลย
แย่หน่อยนะ ข้าว่าหนังสือน่าสนใจกว่าพวกเจ้าอีก
ปีศาจสมองผู้ครอบครอง IQ 666 มิม ใช่ใช่มิมฉลาดที่สุด และสุดท้ายฟักทองนักล่าปีศาจฆาตกรต่อเนื่อง แมตตี้
ค่ะค่ะค่ะ
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มถามคำถามจากผู้ชมของเรากับเราผู้สมัครกันดีกว่า เอาล่ะ เรามาต่อกันที่กษัตริย์แห่งทะเลทรายผู้สมัครคนถัดไป คุณทรอตคุณจา
เดี๋ยวก่อนนะข้าอยากจะบอกอะไรสักอย่างก่อนที่จะตอบคำถามของเจ้า ที่นี่มันกะโหลกกะลาสุดๆ ใครกันเป็นคนจัดงานที่นี่กันนะฮะ ถ้าจะให้เหมาะสมกับคนระดับ VVIP อย่างข้า อย่างน้อยแท่นนี่ก็จะต้องทำเป็นทองคำนะ
อ่ะขอโทษทีนะ แต่ผมคิดว่าเราไม่น่าจะมีนะ
อีกอย่างที่น่ารำคาญก็ นี่ข้าจะต้องอยู่ในระดับเดียวกับผู้สมัครพวกนี้อย่างนั้นเหรอ หรือเจ้ากำลังจะบอกว่าข้ากษัตริย์แห่งทะเลทรายมีฐานะเท่ากับเจ้าพวกนี้ ข้าเนี่ยนะอยู่ระดับเดียวกับเจ้าพวกนี้ กับไอ้เจ้าสมองลอยได้นี่
อย่ามาดูถูกมิมนะ
ส่วนนั่นก็จะเด็กเนิร์ดหนอนหนังสือที่แทบจะไม่เคยเงยหน้าออกจากหนังสือของหล่อนเลยอะนะ เงียบหน่อยได้ไหม ข้ากำลังอ่านหนังสืออยู่ แล้วก็ไอ้ฟักทองประหลาดนั่นอีก ให้ตายเถอะ
ค่ะ ตามกฎแล้วผู้สมัครทุกท่านจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม
เฮ้อ งั้นเจ้าก็รู้ไว้ซะว่ากฎไม่ได้มีไว้ใช้กับราชา ข้าคือผู้กำหนดกฎนั่นแหละสิ่งที่ทำให้ข้าได้เป็นราชา ข้าขอบัญชาเจ้าพวกผู้สมัครทั้ง3คนตรงนี้ ข้าขอสั่งประหารพวกมันอย่างทารุณที่สุด ทรอตมึงไม่ถามคนเล่นเลยทรอตมันมีทั้ง3คน เอาโชคดีเลยแมตตี้แม่งช่วยฆ่าเฟย์ให้ โอ้เยี่ยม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 
อู้ไม่น่าเชื่อ ทรอตเพิ่งจะตัดสินประหารผู้เข้าสมัครอีก3คน
เจ้าควรจะเชื่อนะ ไม่งั้นรายต่อไปอาจจะเป็นเจ้า ฟังให้ดีล่ะข้าได้ขึ้นเป็นซาตานเมื่อไหร่ ข้าจะจับพวกเจ้าไปทำมัมมี่ให้หมด ฉะนั้นพวกเจ้าควรจะเริ่มปรนนิบัติข้าเหมือนกับราชาซะ
โอ้ยเอาล่ะ ยังไงเขาก็เป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่ยังยืนอยู่ตอนนี้ล่ะนะ ผู้ชนะการอภิปรายในวันนี้ได้แก่กษัตริย์แห่งทะเลทราย ทรอต
ทรอตมึงภัยสังคมชิบหายเลยนะ มึงอยู่ในสังคมไม่ได้นะเนี่ย บทของไอรอน มีใครอยากจ้างเพชฌฆาตไหม ไงพวกหาเพชฌฆาตอยู่หรือเปล่า โอ้ยากหน่อยนะ ตอนนี้มันฤดูเลือกตั้งนะหอคอยวิญญาณน่าจะกำลังตามหาปีศาจมาลงสมัครให้ได้มากที่สุดนะสิลองไปถามพวกพ่อค้าที่ตลาดดูสิ อาจจะมีงานให้เจ้าก็ได้นะ โอ้ นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก ขอบใจ เข้มแข็งไว้เพื่อน งานไม่มีอ่ะโทษทีนะ เอาผลไม้นั่นเอาไปกัดเล่นก่อนไหม ที่บ้านน่าจะมีงานให้ข้าบ้างนะ ไงอยากทำงานพิเศษไหมพวก โอ้เจ้าต้องการงานเพชฌฆาตปีศาจเหรอ ขอโทษนะพวก แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ตอนนี้หอคอยวิญญาณกำลังตามหาผู้สมัครปีศาจให้ได้มากที่สุด เจ้าก็รู้นี่ข้าแน่ใจเลยนะว่าไม่มีใครอยากขัดใจท่านลอร์ดจัดหรอก เอ้ยต้องการตัดหัวปีศาจตัวไหนเพื่อแก้แค้นไหม
ว่าไงนะ ตอนนี้หอคอยไม่มีงานเพชฌฆาตให้เจ้าเหรอ ลองเช็คที่บาร์ดูสิ อาจจะมีประกาศรับสมัครงานนะ
ไงต้องการเพชฌฆาตบ้างไหม
โทษทีพวก ข้าไม่อยากยุ่งกับปีศาจตอนนี้หรอก ใครจะรู้ว่าปีศาจตัวไหนจะชนะ และจะได้กลายเป็นซาตานองค์ต่อไปน่ะ
เอ้ยต้องการจ้างปีศาจเพชฌฆาตบ้างไหม
เจ้านะถ้าไม่ซื้อของก็อย่ามายืนเกะกะขวางทางหน้าร้าน มีตังค์เมื่อไหร่ค่อยกลับมานะ
เฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีตกงาน เอ้ยสะดุ้งตื่นเลยใครมาแอบดูตอนนอนวะเนี่ยไม่เคยเห็น homeless เหรอ แกเป็นใครกำลังแอบตามข้าอยู่ใช่ไหม
เชอะโดนเห็นตัวซะแล้วสิ ข้าชื่อนิจา นักฆ่าแห่งเงา และนี่คือน้องสาวฝาแฝดของข้าชื่อนิโกะ
โอ้นี่แกมาเพื่อลอบสังหารข้าอย่างนั้นเหรอมีครอบครัวปีศาจตนไหนที่ข้าเคยไปตัดหัวจ้างแกมาแก้แค้นหรือยังไง
โทษทีนักลอบสังหารมืออาชีพน่ะ เปิดเผยภารกิจไม่ได้หรอก
งั้นก็ช่างมันถ้าข้าจัดการแกได้ก็จะได้ลดคู่แข่งไปอีก บางทีข้าน่าจะสามารถกลับมาหางานได้ภายหลังจากนั้น งั้นก็มาถ้าอยากจะเด็ดหัวข้าแล้วก็แกจงเตรียมตัวเตรียมใจไว้ซะ
โหเราก็สดเหมือนกันนะเวลแค่นี้จะไปสู้กับน้องแมวเวลขนาดนั้น ไอ้นี่มันยังไม่จบหรอกนะ อัตราการฟื้นฟูของเจ้าอยู่นอกเหนือจากที่ข้าคาดการเอาไว้ เจ้าใช้ผิวหนังของปีศาจที่เจ้าฆ่า มาเย็บติดกับตัวเองอย่างนั้นสินะ เป็นวิชาที่น่าขยะแขยงและน่ากลัวมากนึกว่าเป็นแค่พวกบ้าพลังธรรมดาซะอีก
แกไม่มีวันฆ่าข้าได้หรอกเพราะข้าเป็นอมตะ ไปซะข้าจะละเว้นแกสักครั้งวันนี้หงุดหงิดมาทั้งวันแล้วเพราะว่าหางานไม่ได้พิษโควิดมันเล่นงานนะ รีบไปก่อนที่ข้าจะหมดความอดทนและเอาหนังหัวของแกมาแปะบนร่างข้า
เจ้าหางานไม่ได้หรือ ความสามารถขนาดนี้ทำไมเจ้าไม่ลองลงสมัครเลือกตั้งซาตานดูล่ะ
โอ้น่าสนใจมากข้าก็ไม่ตกงานแล้วสิ่งนี้
กูอย่างชอบเลยสรุปคือมึงก็แค่ตกงานนี่หว่า คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ เดี๋ยวผมเอาเนื้อเรื่องของไอ้น้องแมวมาให้ดูนะ กูบอกเลยว่าอย่างลั่นน่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วคอมเมนต์มาด้วยล่ะ เย่ไปละ